ปูปู <laughs> สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีในนะครับ ยามสายครับวันนี้ เตรียมตัวพาพี่ปุ๊ไปผูกนะครับ อันดับแรก ฝุ่นครับ เตรียมตัวเลยพี่ปุ๊ ไปนะครับ เดินทางกันนะครับ คุณแม่ ก็เราจะไปผูกอยู่ที่ทุ่งนาครับ ก็เดินกันไปแบบนี้แหละ ปุ๊เร็ว ไป วิ่งแล้ว ไปนะครับ เดี๋ยวลงเล่นน้ำก่อนนะครับ ปุ๊ ร้อนไหมครับ ไปเลย ตรงไปเลย นี่ ลงเล่นน้ำแล้วนะครับคุณแม่ มุดใหญ่เลย วู้ เย็นสบายครับคุณแม่ อากาศร้อนๆนะครับ ก็พาน้องช้างมาเล่นน้ำ มุดใหญ่เลยพี่ปุ๊ ลมอาจจะแรงหน่อยหนึ่งนะครับคุณแม่ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แดดไม่ค่อยร้อนมากครับวันนี้ ลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึงครับ น้ำลึกไหมพี่ปุ๊ น้ำประมาณเท่าเอวครับ ไม่ลึกมาก หมายถึงเท่าเอวพี่ปุ๊นะครับคุณแม่ ถ้าเท่าเอวพี่ปุ๊ก็จะประมาณเท่าอกนะครับ เท่าอกของคุณพ่อควานนะครับ ตรงกลางๆก็ประมาณ เคียงคอนะครับ ประมาณเท่าคอเนาะ ก็เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวก่อน จุดที่เราจะไปผูกครับ ก็อยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ เดินไปตามฝั่งนะครับ เดินไปเรื่อยๆ พอไปถึงตรงขั้นบันไดครับ เราก็จะลงนาเลย เดี๋ยวให้เล่นน้ำก่อน เราพามาทุกวันครับคุณแม่ เอาพี่ตาล พี่ตาลไม่กล้าลง พี่ตาลมาด้วยนะ <laughs> วิ่งอะไรพี่ตาล <laughs> ไม่กล้าลงครับคุณแม่ ตาล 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 เร็วเร็วเร็ว วิ่งเล่นเหมือนกันครับพี่ตาล ส่วนพี่ดัง ดัง ดัง ลมแรงมากครับ เรียกว่ายอดไม้นะ ยอดไม้โยกเยกกันเต็มเลย ไปนะครับ เล่นน้ำกันเสร็จแล้ว โอ้ เป็นไงบ้าง ใน ลงคืน มา ขึ้นมาเร็ว อันนี้เราไม่ได้ผูกโซ่ครับคุณแม่ ปล่อยเท้าเปล่าเลยนะ ไปเร็วขึ้นมา นอนขวางคุณแม่แล้ว กำลังขึ้นมานะ เอ้า ไปทะเลาะกับต้นไม้ทำไมพี่ปุ๊ <laughs> มา ทางนี้ หน้ามันเขี้ยวมากครับคุณแม่ เดินขวางทางคุณแม่น่ะ ทะเลาะกับต้นไม้อีกแล้ว <laughs> มา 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 เร็ว นี่นะครับ สะอาดเลย ไม่มีดินแล้ว ไปแล้วนะครับ เอา แล้วจะไปกันยังไงเนี่ย เดินเต็มถนนเลยพี่ปุ๊ สรุปขี่ข้างหลังนะครับคุณแม่ ไปแล้ว เอา วิ่ง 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 <laughs> คุณแม่เขาจะเดินปกตินะครับ ก้าว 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 เจ้าพุก็จะวิ่งเอา <laughs> เพราะว่าขาสั้นกว่าครับ ถึงแล้วนะครับคุณแม่ ทุ่งนาที่เรามานะครับ เอา เดี๋ยว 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 ลงผิดทางพี่ปุ๊ <laughs> ไปแล้ว เอ้า <laughs> ทางลงมีไม่ลงครับคุณแม่ <laughs> ชอบลง เรียกว่าที่ชันๆ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผูกไว้ตรงนู้นครับคุณแม่ ตรงร่มไม้ทางด้านนู้นเนาะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆ ก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยตรงกลางเลยเนาะ ถึงหลักแล้วนะครับ จะพามาดูโพรงที่พี่ปุ๊เขาทำไว้ครับ <laughs> นี่ เขาทำช่องไว้ครับ มุดขึ้นไปทำไมก่อนพี่ปุ๊ <laughs> ไปหากินต้นไม้ครับคุณแม่ ก็คือ เราจะผูกไว้ตาม เรียกว่าตามฝั่งแบบนี้นะครับ มันจะมีต้นไม้นะครับ มีเครือที่อยู่ตามพุ่มไม้นะครับ เจ้าพุก็จะมุดเข้าไปครับ เนี่ย มันจะเป็นช่องเล็กๆ ครับ <laughs> นี่ ก็เลาะกินกันแบบนี้นะครับ หญ้าบ้างนะครับ เครือไม้บ้างเนี่ย คุณแม่เขาจะดึงเครือลงมาครับ นี่ ผู้ดึงไม่ถึง ต้องให้คุณแม่ดึงให้ก่อน <laughs> บรรยากาศดีครับวันนี้นะครับ แดดไม่ร้อนนะครับ มีลมค่อนข้างแรงครับ ลมพัดโชยตลอดทั้งวัน ก็ช่วงกลางวันนะครับ ก็จะกินหญ้าตามป่าตามร่มแบบนี้นะครับ พอช่วงยามเย็นครับ เราค่อยพาไปปล่อยตรงกลางเลย นู่นนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางมันก็จะมีตอซังข้าว มีต้นกกนะครับ มีต้นกกแล้วก็หญ้าตามคันนานะครับ ตอนเย็นก็ ตอนกลางวันก็อยู่กันแบบนี้ไปก่อนนะครับ ร้อนๆ ก็ลงเล่นน้ำครับ นี่ก็จะอยู่กันประมาณนี้นะครับ ถึงที่หมายกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมติดตามรับชมให้กำลังใจพี่ปุ๊นะครับ และคุณแม่น้ำอ้อยกันมานะครับ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวน้องน้ำพุนะครับ เอา คือไปกันคนละมุมแล้ววันนี้ เอา ไปกันคนละมุมแล้วพี่ปุ๊ <laughs> นะครับ